ลือสะพัด เพจดังเผยข้อความชาวเน็ตอ้างใบเตยบินไปสิงคโปร์แล้ว ถูกเพ่งเล็งอย่างมากในตอนนี้สำหรับประเด็นคดี Forex ทรี ดี ที่เพิ่งจะถูก ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคดีแชร์ Forex ทรี ดี สำหรับ ดีเจแมน พัฒนพล และใบเตยสุธีวัน ซึ่งเข้ามาพัวพัน โดยทั้งคู่ได้ออกมาโต้กลับ ยืนยันไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้อง แสดงความบริสุทธิ์ใจตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเพจ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ได้เผยข้อความที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งอ้างว่าใบเตยกับลูกและแม่ เพิ่ง landing ที่สิงคโปร์ แยกกันไปกับ ดีเจแมน และมีคนถามว่าจริงปะคะ ชาวเน็ตรายนี้บอกว่าจริงๆ ทั้งนี้ทางเพจได้ระบุเพิ่มเติมว่ามีข่าวลือกันสะพัดว่าใบเตยบินไปสิงคโปร์แล้ว ผมว่ามีโอกาสออกได้สามอย่าง หนึ่ง ข่าวลวง มีคนมาแปะเล่นเฉยๆ กะว่าจะปั่น สอง ใบเตยบินไปสิงคโปร์ ไปทำธุระแล้วบินกลับ อาจจะไปขายแบรนด์เนมที่นู่น เพราะหลังจากไปรับฟังหมายเรียกออกแล้ว ดี เอส ไอ อาจห้ามเดินทางอีก สาม ไปแล้วไปลับไม่กลับมา ผมเชื่อว่าอาจจะแค่ปั่นข่าวสร้างกระแสนะครับ แต่มารอดูกัน คนที่จะตอบได้คนเดียว คือคุณลุก น้องชายสุดสวยของใบเตยครับซึ่งประเด็นนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อกัน ซึ่งก็เป็นเพียงข่าวลือ และค่ำคืนที่ผ่านมา หนุ่มดีเจแมน ก็เพิ่งเช็คอินอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดนนทบุรี รอทางญาติและทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.